ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ออนนี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนเช้าๆนี่ก็มาพบมาพ้อกับ อ่า คุณยายออนนี่นิวซีแลนด์อีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะพาลงสวนค่ะ อ่า นี่ก็คือเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมาฝากเพื่อนพ้องน้องพี่นะคะ ความสวยงามกับ ดอก เอ่อหญ้าตั๊กแตนหรือว่า อ่ายอดถั่วหิมะเนาะค่ะเนาะ ไปกินกับส้มตำจ้ะ แซ่บๆเนาะค่ะเนาะ ต้นอันนี้เนาะค่ะเนาะที่แรกก็คิดว่าเป็นต้นแอปเปิลหรือว่าต้นไอ้ เชอร์รี่เนาะ แต่หมากมันเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องบ่รู้บ่รู้ว่ามันสิเป็นอันอัน จังใด เนาะสงสัยสิเป็นแบบอืม ลูกเหมือนลูกอ่าอิหยัง ลูกคล้ายๆกับลูกเชอรี่ล่ะค่ะแต่ว่ามันสิเปรี้ยวอมหวานจักหน่อยเนาะค่ะเนาะคิดว่านะ รอดูผลมันเนาะค่ะเนาะว่ามันสิเป็นจังใด แต่ว่าปีนี้เพิ่งเอาออกดอกออกอันนี้งาม แต่ปีนี้ องุ่นก็อยากเป็นอยู่เด้แต่ว่ามันเป็นแล้วมันบ่งามมันบ่นี่ก็เลย ตัดถิ่มเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ มะละกอป่า มะละกอป่าก็ออกดอกปีนี้บ่ค่อยได้สนใจอันดูแลบ่ค่อยได้อันนี้ ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นเท่าใด บ่รู้เป็นดอกให้อยู่แต่ว่าบ่รู้สิเป็นหมากให้กินบ่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ลงสวนทีไรก็รู้สึกว่ามีกำลังใจเนาะค่ะเนาะ กำลังใจถึงแม้ว่าบ่ได้กินหลายแต่ก็โอเคอยู่ เนาะพี่น้อง อันนี้ก็บ่ทันได้แล้ว หลังคาบ่ทันแล้วเด้อค่ะหลังนี่ อืม ฝนตก มาเป็นอาทิตย์แล้วมื้อนี้ใครเนี่ยหยุด กำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะ ผักชีลาวหว่านไว้ละหลายหลายเต็มถังพี่น้องเอ้ยเหลือเท่านี้นึง เพราะว่า กระถางขวมเนาะค่ะเนาะ ยกอ่านยกลงมันหนักนะมันก็เลยขวมก็เลยกระเด็นออก ปลูกทุกอย่างคือจังว่าหั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าสิมีอย่างใดขึ้นให้ได้กินหลายบ่บางอันก็ได้กินบางอันก็บ่ได้กิน แต่ว่าก็ มีความ ภูมิใจที่แบบว่า <laughs> ได้เฮ็ดเนาะมักเฮ็ด พี่น้องด้วยความเป็นบ้า ด้วยความเป็นบ้าความมันอันนี้ของข่อยแม่ข่อยหว่านเลดิสไว้เนาะ สิมาเว้าความมัน ขี้ลืมความมัน เผลอเลอของเจ้าของให้ฟัง อันเลดิสเนี่ยนะ ว่ามันอันอัน มันคือบ่มันคืออันอันงามแท้ว่าสันคิดว่าเป็นผักกาดว่ามันเจ้าของหว่านผักกาดหิน ผักกาดอันอัน อีหยังเป็นของบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ แอทิตมันต้นน้อยๆสวยๆหินๆอ่าทางนี้เขาก็สิเอิ้นอีหยังล็อกล็อกเก็ตบ่อีหยังนี่ล่ะ <laughs> จนจนลกขึ้นมาเบิ่งจังเห็น ลกขึ้นมาเบิ่งเห็นหากมันแดงๆจังคิดออกออกอันคิดพ้อว่าอันนี้เป็นเลดิสเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะมันก็กำลังสิเป็นหัว แดงๆแล้ว <laughs> เออ ปลูกหลายอย่างปลูกจนเริ่มละค่ะ เพาะเบี้ยไว้หลายอย่างอยู่ แต่บ่รู้ว่าอันใดขึ้นมาให้เห็นก็คือหูเนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นอีหยัง ข่าก็งามงาม แตกหน่อออกเรื่อย ผักคุณเลิศของผู้ขากะสิยั่งแลบ่ยั่งแลเนาะค่ะเนาะ อ่า อันนี้ก็เอามาปลูกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เนาะ มาปลูกได้ได้สามมื้อก็ฝนตกแต่ว่าบ่มีปัญหาเรื่องฝนดอกค่ะเนาะ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องเนี่ย ลงมาเบิ่งหมู่บ้านเนี่ยใบหายเบิดเลยไปมะเขือข่อยโอ้ยพี่น้อง ก็เลยไปไปซื้ออัน อันนี้แนวขา ขนาดขนาดว่านี่เนี่ยเอาเอาไอ้ยามาว่านอยู่นี่ มันยังขึ้นมาอยู่หอยเฮ็ดจังได แม่นข่อยซื้อผิดข่อยซื้อถูกเนาะ ตาย อันนี้ก็ผักบุ้งซื้อซื้อเขามากินแล้วก็เลยเอามาเสียบไว้เนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายกินหอดเพื่อนพ้องน้องพี่เนาะค่ะเนาะ อ่าอยากให้เห็นอยากให้มีเพื่อนมาทักทาย ผู้ใดก็บ่ลืมก็เข้ามาทักทายมาให้กำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบคุณขอบคุณ เพื่อนพ้องน้องพี่นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ กราบสวัสดีค่ะ สุขสบายทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง ลำลำรวยๆจ้าบ๊ายบายเด้อจ้า อันนี้ก็ต้นคูณนี่